ครับ
เฮ้ยเมียมีบอกอ่ะ
ครับวันนี้เราก็มาใช่ป่ะภูริน
มีคนกำลังเครียดอยู่เว้ย
ส่งมาส่งสัปดาห์เดียว
เครียดเหรอ
ไม่ได้เกเร
โย ไม่ได้ไปโมเมไม่ได้ไปเกเร
ไม่ไม่รู้ไม่ได้ สอบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เลยเฮีย
อันนี้เราสอบไม่ได้ครับแบบว่าเนี่ย
ไม่ได้ อะไรเลย
<laughs>
เหมือนเจออะไรอันนึง
อะไรครับอะไรครับคุณบอลครับ
รีบทำแล้วรีบไปส่ง กลับบ้าน 10 โมงอยู่เลย
เอ๊ะนี่จะมาแล้วมั้งครับ ภูรินอ่ะเขาทำงานแต่ผมมาเล่นเกมแล้วผมบอกแล้วผมก็รู้เลยว่าผมมัน
ก็โอเคครับ สำหรับสาวๆคนไหนนะครับ
บรรยากาศงองคนเงียบอ่ะไอ้เชี่ย
สำหรับสาวๆคนไหนนะครับที่แอบชอบผมนะครับผมจะบอกว่า ผมรักเมียครับ
โอเคครับมันจะไอ้นี่มันหลอกเจ๊อย่างเดียว ครับวันนี้เราก็แบบว่าไงอะ วันนี้อยู่กับนาย ศิริชัยนะครับศิริชัยโยธาอย่าลืมไม่ไปนะครับไป
อะไรนะสิทธิชัยโยธา
เออ
สวัสดีครับ
เมื่อไหร่พวกมึงจะส่งอันนี้ฮะ
เฮ้ยระดับความดัน
สกิดแอปเปิล
ระดับความดัน ข้ออะไร
ส่งเถอะเพื่อน ส่งเถอะ
1.8
แปดที่มันเป็นสัญลักษณ์ชี้ลงมานะ อะไรนะ ระดับความดัน
ส่งเถอะเพื่อน
ไอ้เชื่อมันไม่ผอมนะครับไม่ผอมทุกคนอย่าไปเชื่อมันนะครับมันไม่ผอม ไอ้นี่อ้วนนะครับไอ้นี่อ้วนโอเค
ผมไม่เข้าใจความหมายมัน
บรรยากาศแค่นี้บอกเลยกูไม่กลัวด้วยอ่ะกูให้หมดละ
ไม่อะเราต้องอะไรเดียวกับพวกนาย
ลงไว้นะครับเผื่อว่า
เขียนไป
เร็วเฮ้ยเหี้ย